สวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ช่องนะโมพระเครื่อง และ เอฟ ซี ผู้ติดตามนะครับท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมกันทุกๆท่านเลยนะครับนะรวมทั้งนะครับนะ เอฟ ซี นะครับนะที่รับชมกันจากต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะครับนะในหลายๆประเทศเลยนะครับนะอ่า พระที่ส่งไปให้ก็เคลียร์จบทุกประเทศนะครับได้รับกันทุกท่านเลยนะครับนะอ่ะ ยังไงต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนะอ่ะ วันนี้ก็ได้จัดมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันหนึ่งชุดนะครับนะช่วงนี้พระเหลือน้อยมากๆเลยนะครับนะ เหลือน้อยมากๆแล้วก็หายากมากๆนะครับนะอ่ะ นี่จัดสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันประมาณนี้นะครับนะอ่ะ อ่ะก่อนอื่นนะครับนะขออนุญาตนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับนะเหมือนเดิมนะครับนะเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า แปดนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า แปดนะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับนะอ่ะ กรณี add ไลน์ไม่ติด add ไลน์ไม่เข้านะครับนะอ่ารบกวนไปที่ใต้คลิปทุกๆ อี พี นะครับมาได้แปะลิงก์ไว้นะครับนะสามารถกดเข้าไปสแกนยิง คิว อาร์ code มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับนะพอดีว่าแผ่น คิว อาร์ code ของผมไม่รู้อยู่ไหนนะครับเนี่ย ยังหาไม่เจอนะครับตอนนี้นะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับอำนะก่อนจะรับชมพระสวยๆนะครับนะขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับนะอ่าสักคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนะโมพระเครื่องของเรานะครับในการที่จะจัดหาพระหน้าสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับนะอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนะเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะอ่าในวันนี้นะครับ รายการแรกนะครับนะเป็นรุ่นเลื่อนหันข้างนะครับนะเนื้ออ่าลงยาสีน้ำเงินนะครับนะ นี่ขวามือก็จะเป็นนะครับหน้ากากทองนะครับนะอ่าช่วงนี้ฮอตมากนะครับนะรุ่นเลื่อนหันข้างนะครับเพราะว่าเนื้อนวะ กับเนื้ออัลปาก้านะครับนะ ก่อนหน้านี้สัก อี พี หนึ่ง เอฟ ซี มาปิดกันไปเกลี้ยงเลยนะครับนะนี่เพิ่งได้มาใหม่นะครับนะ นี่มาได้เพิ่งใหม่ไปอีกหนึ่งรายการนะครับนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ มารายการแรกนะครับ เป็นรุ่นเลื่อนหันข้างนะครับนะอ่ะ ลงยาสีน้ำเงินนะครับ อ่านี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ ฝาก เอฟ ซี ใหม่ๆด้วยนะครับนะบางทีว่าในทุกๆ อี พี เนี่ยพระทุกองค์เราได้บอกราคาไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับนะบางทีไปท่านไปถามในคอมเมนต์ว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่คือเราได้แจ้งไว้หมดแล้วเนาะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ยังไงก็ทักไลน์เข้ามาสอบถามละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะอ่ะนี่เลยนะครับ นี่เราแจ้งไว้ทุก อี พี นะครับนะทุกองค์เลยนะครับนะอ่ะ องค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ นี่เลยนะครับ มาขออนุญาตข้ามมาองค์นี้เลยนะครับนะองค์นี้เป็นหน้ากากทองนะครับนะ นี่เลยนะครับ เลื่อนหันข้างนะครับนะ รุ่นเลื่อนพัดยศที่ผมไม่มีแล้วนะครับนะพอดีว่ามี เอฟ ซี ที่เป็นพ่อค้ามาตัดไปเกลี้ยงเลยนะครับบางรายการนี้ไม่มีมาให้แล้วนะครับนะอ่ะ ไม่มีมาแล้วนะครับอ่า เอาเท่าที่มีอยู่นะครับนะปัจจุบันนี้นะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะ จัด วี ไอ พี มาให้เลยนะครับ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับนะนี่เลยนะครับชุดเอ่อน่าจะเป็นชุดกรรมการมั้งเนี่ยสามองค์นะครับนะ อันนี้เบอร์สวยนะครับแต่ผมจะไม่บอก เอฟ ซี นะอ่ะเอาเป็นว่าใครปิดก่อนก็ได้ไปก่อนนะครับนะอ่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เขาจะมีชุดสามองค์นะครับมีอ่านวะลงยาหน้ากากทองนะครับนะ นวะลงยาหน้ากากทองนะครับอ่าดีเลยนะครับ ต่อโค้ดเต็มเต็มใบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่บอกนะครับดูกันเอาเองนะครับนะอ่ะแล้วก็มีชุดเดียวนะครับชุดนี้นะอ่ะ จะมีอีกชุดหนึ่งแต่จะไม่ใช่เบอร์นี้นะครับนะอ่ะ เน่แล้วเดี๋ยวยังไงถ้า เอฟ ซี ท่านใดปิดไปก่อนเนี่ยนะครับป้องกันข้อครหานะครับเวลาเบอร์สวยนะเดี๋ยวผมจะแคปรูปส่งไปให้ดูเลยนะครับว่ามีคนปิดไปก่อนหรือเปล่านะฮะอ่ะ ดูนะครับนะ ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับนะอ่ะปิดก่อนได้ก่อนนะครับไม่มีอภิสิทธิ์นะครับนะถือว่าใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะ นี่เลยนะครับเราจะไม่บอกเลยนะครับว่าเบอร์อะไรนะอ่ะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ อ๋อโทษทีนะครับนะองค์เมื่อตะกี้นะครับนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง คือถ้าเป็นลงยาหน้ากากทองจะองค์ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะ นี่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะ เอฟ ซี หลายท่านก็ทราบดีนะครับปิดกันไปหลายท่านแล้วนะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เฉพาะชุดกล่องเนี่ยผมเอามาให้ เอฟ ซี แทบราคาแทบไม่ได้เลยเลยนะครับนะอ่ะเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะ กล่องละหนึ่งเอ่อ สองพันห้าร้อย บาทนะครับนะอ่ะเพราะว่าเรายืนยันราคาเดิมนะจะขึ้นก็ไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ก็เคยแบ่งปันไปราคานี้นะอ่ะตั้งแต่ตอนแรกบอกราคาผิดไว้นะครับนะอ่ะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นเน่แล้วก็องค์นี้ผิวสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ พอดีว่าหยิบมาไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ผิวลุ้งสีชมพูด้วยนะครับทั้งเบอร์สวยนะครับนะทั้งผิวสวยนะครับชุดนี้นะอ่านี่เลยนะครับ อันนี้ไม่แยกองค์นะครับ เอฟ ซี นะอ่ะไม่แยกองค์นะครับ นี่ จัดให้แบบนี้ไปเลยนะครับนะอ่ะ นี่นะครับเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะครับนะอ่ะ อ่านี่เลยนะครับ อีกองค์ก็จะเป็นหน้ากากนะครับนี่เลยนะครับนะอ่าเนื้อนี้หน้ากากนวะหน้ากากนะครับ เป็นเบอร์เดียวกันทั้งสามองค์นะครับนะ อ่ะนี่เลยนะครับ กล่องนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับราคาพิเศษนะ ตั้งแต่เริ่มต้นก็แบ่งราคานี้นะครับไม่ว่าจะสวยขนาดไหนเบอร์สวยขนาดไหนก็เอาราคานี้แล้วกันนะอ่ะยังไงก็ได้กำไรแน่นอนเฉพาะองค์นี้องค์เดียวแยกกล่อง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะอ่ะสององค์นี้ก็คุ้มนะครับ สองพันแปดร้อย บาทอันนี้หน้ากากอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะอ่ะ นี่มากำนันให้ เอฟ ซี ที่แบบว่าไวอ่าที่ว่าถือว่าใครปิดก่อนได้ก่อนแล้วกันนะครับนะอ่ะ ถัดมานะครับ จะเป็นรุ่นสาลิกาลิ้นทองนะครับนะ สาลิกาลิ้นทองนะครับ นี่เลยนะครับผิวออกทองแดงอมม่วงแบบนี้นะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ นี่ผิวก็จะวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับนะอ่ะ แปดหกเก้านะครับนะ เอฟ ซี ท่านใดมีความประสงค์นะครับนะ นี่มีความประสงค์นะครับจะเอาเบอร์นี้แจ้งมาได้เลยนะครับนะ เอาแบบง่ายๆนะ ผมรับนะครับนะอ่ายกตัวอย่างอ้าวผมรับเบอร์นี้เลยนะครับนะ รุ่นสาริกาลิ้นทองเบอร์แปดหกเก้าจบนะครับนะถ้ายังอยู่ปิดให้เลยนะครับนะอ่านี่ไม่ต้องถามกันเยอะนะอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ถัดมาเลย อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับนะ ช่วงที่หยุดไปสองวันนะครับนะของหมดนะครับของเหลือน้อยหรือไม่มีของมันลงเลยนะอ่ะ อันนี้ก็ต้องไปหามาเพิ่มนะครับได้มาอย่างนิดหน่อยนะครับนะอ่ะบางส่วนก็ เอฟ ซี มาปิดกันไปนะครับนะอ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับเนื้ออันปากก้านะครับนะ เนื้อนวะผมไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะครับนะอ่ะ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่นพญาพาลีนะครับนะนี่เลยนะครับ ท่านท้าวพญาพาลีนี่ก็ พุทธคุณโดดเด่นทางด้านพวกฤทธิเดชนะครับนะอ่ะ คล้ายๆปราบมารปราบอะไรอย่างเงี้ยนะใครที่รู้ตัวว่ามีมารผจญเยอะๆนะครับรุ่นนี้เลยนะครับนะอ่ะ พญาพาลีนี่ปราบหมดเกลี้ยงเลยนะครับบอกได้เลยนะครับนะอ่ะ นี่นะครับ อ่านี่เบอร์นี้เลยนะครับนะอ่า หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับนะ โอ้จะเป็นรุ่นนารายจักรนะครับนะผมลงเมื่อ อี พี ล่าสุดนะครับนะ เอฟ ซี ปิดกันไป เอ่อไม่ว่าจะเป็นเนื้อนวะหมดเลยนะครับนวะดำธรรมดานะครับนะหน้ากากเงินหน้ากากทองที่ลงใน อี พี น่าจะปิดไปเป็นเกลี้ยงเลยนะครับวันนั้นนะอ่ะ นี่นะครับนะอ่ะ เนี่ยมันลงนะครับนะมีเหลืออีกไม่กี่รายการเลยนะครับนะอันนี้เป็นหน้ากากเงินนะครับนะ นี่นะครับผิวจะลุงลุงวิงวิงแบบนี้เลยนะครับนะ บางรายการนี่ผมต้องมาแกะกันใหม่หมดเลยนะครับแกะซีลใหม่หมดเลยนะเนี่ยพอดีว่าช่วงก่อนหน้านี้ เอฟ ซี มาปิดไปผมก็เลยเอาที่องค์ที่เอ่อเราแกะซีลมาลงไว้นานๆแล้วนะ ส่งไปเลย ให้ เอฟ ซี ไปทั้งหมดเลยนะครับนะอ่าเขาก็รับได้นะครับนะอ่า แต่หลังๆมานี่ผมจะเอากล่องที่แบบว่ายังไม่ได้แกะซีลให้ เอฟ ซี ไปนะครับนะอ่าอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้นะครับอ่า อ่ะนี่เลยนะครับ บางทีอย่างเงี้ยเราก็จะดูสีที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็จะเอาหยิบเอาองค์ที่ว่ายังไม่ได้แกะซีลไปให้นะครับนะอ่ะ เอฟ ซี ชอบมากๆนะครับแบบนี้นะอ่ะนี่เลยนะครับหรือจะเอาองค์โชว์ก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับนะเพราะบางองค์ผมก็เพิ่งแกะออกมาเหมือนกันนะครับนะอ่ะนี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับนะจะเป็นรุ่นนะครับดวงดีนะครับสีพิเศษนะครับนะ ซึ่งเขาจะมีหลายๆสีนะครับมีลงยาทั้งสีเขียวน้ำเงินม่วงอมชมพูนะครับในองค์เดียวกันนะครับเป็นสีพิเศษนะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับเห็นไหมบางองค์ก็จะมีสีชมพูอมม่วงนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับ เจ็ดสี่หกนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ องค์นี้เขาจะติดนี่ผิวแบบนี้นะครับนะอ่ะ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ นี่นะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับนะเป็นรุ่นเหนือดวงองค์นี้เป็นเนื้ออมสีม่วงนะครับนะ นี่นะครับ บางองค์ก็จะออกอมผิวลุ้งสีเขียว นะครับนะ อมชมพูน้ำเงินนะครับองค์นี้ออกอมม่วงจ๋าเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นนะครับนะ สมปรารถนานะครับนะเป็นเนื้อนวะนะครับนะเป็นเรียกว่าเนื้อล่างเนื้อธรรมดานะครับนะนี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับรุ่นใหม่ๆยังพอมีนะครับนะยังพอมีของนะครับนะแต่รุ่นเก่าๆหายากๆนี่ผมจะไม่ค่อยนำเข้ามานะครับและอย่างบางอย่างจะหายากมากๆนะครับ นี่เลยนะครับ ล็อกเก็ตอีกอย่างนึงนะครับนะล็อกเก็ตที่เป็นพื้นขาวพื้นสีทองไม่มีของเลยนะครับหมดไปเลยไม่มีแล้วนะครับนะอาจจะมีที่เลี่ยมพลาสติกเหลืออยู่สององค์นะครับนะ สององค์สุดท้ายแล้วนะครับอ่านี่เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะมีทั้งสามเนื้อนะครับอันปาก้าทองแดงมีครบนะครับนะอ่า พร้อมกล่องนะครับนะแล้วก็จะเป็นล็อกเก็ตนะครับนะสองชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีเข้ามาแล้วนะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับ นี่องค์นี้จะมีเส้นผมยาวๆเยอะหน่อยองค์นี้เขาจะมีแต่สั้นๆอยู่ข้างในนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมเอาราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่นพันพันล้านนะครับนะ รุ่นพันพันล้านนะครับ นวะหน้ากากทองนะครับนะ นี่เลขเก้าสามเจ็ดนะครับเลขนี้เลยอ่ะ นี่เลยนะครับห่วงเชื่อมนะครับนะอ่ะ หน้ากากทองนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ รุ่นนี้ยังมีตลับยังพอมีนะครับนะ มีอยู่รุ่นเดียวนะครับแต่ว่าตลับชุดนี้ผมไม่ได้แบ่งแยกนะครับเพราะว่าผมใส่เอ่อใส่พระไปแล้วนะครับนะ พอดีผมแกะใส่พระไปแล้วไม่สะดวกนะครับว่าบางที เอฟ ซี มีมาขอแบ่งเพิ่มนะจะมีแบ่งเพิ่มมาหลายท่านเลยนะครับนะไม่มีเลยตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวถ้ามียังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับตลับนะครับหมดจริงๆนะครับนะช่วงนี้นะอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะถัดมานะครับจะเป็นรุ่นพญาพาลีนะครับนะ นวะหน้ากากเงินนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ นี่องค์นี้เวลาถ่ายภาพนี่จะไม่ค่อยเห็นนะครับไม่เหมือนหน้ากากทองนะครับเวลาถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยหน้ากากทองเขาจะเด่นออกมาเลยแต่ครั้นี้ว่าเป็นหน้ากากเงินนะครับนะบางทีถ่ายรูปมาในมองแทบไม่เห็นเลยนะครับเหมือนเนื้อเดียวกันเลยนะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับนี่เป็นหน้ากากเงินนะครับนะ พญาพาลีนะครับ นี่เลยนะครับนะ ผู้ปราบมารเลยนะครับนะเนี่ยนี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่นนะครับสมปรารถนานะครับหน้ากากทองนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับนะอ่า ลงยานี่ผมก็ไม่ค่อยได้เอามาลงนะครับน่าจะมีเหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับนะลงยานะครับนะ นี่ก็ร้อย เอฟ ซี ก็ถามมาแล้วกันนะครับนะนี่หนึ่งแปดสองนะครับเลขนี้เลยหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับนะอ่ะ นี่นะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวนะลงยานะครับนะ ลงยาเหลือเหรียญสุดท้ายแล้วแล้วกันนะผมไม่ได้เอามาลงนะอ่ะถ้ามีพี่พี เอฟ ซี ปิดไปก็ปิดไปได้นะครับนะมีเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะอ่ะไม่มีมาแล้วนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ แต่หน้ากากทองยังพอมีของนะครับนะอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่ากันนะครับนะถัดมาเลยจะเป็นรุ่นนะครับนะ กฐินหกห้านะครับนวะหน้ากากทองนะครับนะ นี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ รุ่นนี้ไม่มีของเลยนะครับนะคือมีเท่าที่โชว์นี่เลยนะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับเนื้อนวะเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทหมดไม่มีแล้วนะครับนะอ่าหายากรุ่นนี้หายากมากๆเหลือเนี่ยหน้ากากทองนะครับนะอ่ะ แล้วเหมือนจะมีลงยาแดงด้วยมั้งครับนะอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับยิ่งมียิ่งรวยรวยรวยนะครับนะอันนี้เป็น ลงยานะครับสีน้ำเงินหน้ากากทองนะครับสวยๆเลยนะครับนะอ่ะ นี่นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นลายเซ็นนะครับสวยมากนะครับองค์นี้นะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอะที่ผมได้มาหลังสุดนะครับรุ่นนี้นะครับนะอ่ะ นี่ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนะ ยิ่งมียิ่งรวยรวยรวยนะครับนะ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นสาลิกาลิ้นทองนะครับลงยาแดงหน้ากากทองนะครับนะ นี่เลยนะครับ นี่นี่เลยนะครับนะต่อโค้ดเต็มเต็มใบเลยนะครับนะ ลงยาแดงขอบสีน้ำเงินนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะ จะเป็นรุ่นนะครับ สมปรารถนานะครับนะ สมปรารถนานี่เพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะครับนะอ่ะนี่ นี่เลยนะครับ หน้ากากทองนะครับนะ นี่เบอร์นี้เลยนะครับนะอ่ะ ลงยาแดงหน้ากากทองนะครับ นี่เลยนะครับ อ่ะนี่เลยนะครับ รุ่นนี้ตลับน่าจะยังพอมีอยู่นะเดี๋ยว น่าจะยังพอมีสักสองสามใบนะครับถ้าสนใจที่จะใส่ตลับก็แจ้งมาได้เลยนะครับคือพระองค์โชว์ เอฟ ซี เห็นไหมที่ผมเคยเอามาลง โอ้โหเพียบเลยนะครับหมดเลยนะครับนะที่ใส่ตลับนะครับพอดีผมไม่มีเวลาใส่ให้เลยช่วงนี้นะอ่าถ้าสนใจจะใส่ตลับก็แจ้งมาได้บวกเพิ่มไปอีกสามร้อยบาทนะครับนะอ่านี่เลยนะครับใส่ตลับก็สวยมากนะครับรุ่นนี้นะอ่า นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นนะครับนะพันพันล้านนะครับลงยาแดงหน้ากากทองนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดำนะครับนะเนื้อนวะนะอ่ะ องค์นี้จะเป็นเลขสองหลักด้วยนะครับนะอ่ะนี่เลขสวยสองหลักนะครับสามสิบนะครับนะอ่ะ นี่เลยนะครับ ลงยาแดงหน้ากากทองโค้ดเต็มเต็มใบนะครับนะอ่ะ ก็จะมีเนื้อออกขาวๆนะครับลงยาแดงนะครับกับเนื้อดำลงยาแดงนะครับหน้ากากทองนะครับนะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับนะ นี่เลยนะครับถัดมานะครับนะจะเป็นรุ่น เหนือดวงนะครับนะรุ่นเหนือดวงนะครับลงยาน้ำเงินหน้ากากทองนะครับนะ ที่ผมเอาสีเหลืองมาลงหมดเกลี้ยงเลยนะครับไม่มีของเลยนะครับนะมีแต่ลงยาธรรมดาลงยาเหลืองนะครับนะหน้ากากทองไม่มีแล้วนะ นี่ เอฟ ซี ทั้งที่ปิดไปแล้วนะครับบางท่านจองไว้นะครับไม่มีของแล้วหมดเลย นะฮะจะมีสีน้ำเงินนะครับนะอ่ะ นี่ตามที่โชว์นี่เลยแล้วกันนะครับนะอ่ะ รู้สึกผมได้มาสามเหรียญหมดเกลี้ยงเลยนะครับสีเหลืองนะครับหน้ากากทองนะอ่ะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับรุ่นเหนือดวงนะครับรุ่นนี้มีกล่องนะครับนะอ่ามีกล่องมีหมายเลขนะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ ถัดมานะครับนะ จะเป็นเนื้อธรรมดานะครับนะรุ่นบารมีสิริจันโทนะครับนะ นี่นะครับ เนื้อดำนะครับนะ หนึ่งพันบาทนะครับนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับนะที่เอามานะครับนะที่ช่องเราได้เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นะเป็นรุ่นแรกๆเลยผมจำแม่นและบารมีนะครับนะอ่ะ นี่ของก็จะหมดแล้วนะครับนะหลักๆนี่ผมแบ่งให้พ่อค้าไปก็หมดเลยนะครับชุดนี้นะเหลืออย่างละองค์สององค์ครับ เอาไว้ลงเอ่อมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะครับนะถัดมาเลยจะเป็นรุ่นพญาพาลีเนื้อธรรมดาเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผู้ปราบมารนะครับนะนี่เลย พวกมารผจญเยอะๆนะครับนะ นี่ พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่รู้ตัวว่ามีมารคอยผจญนะครับนะ นี่นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวพวกมารผจญจะพ่ายแพ้ไปเองนะครับนะ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ถัดมาก็จะเป็นรุ่นพันพันล้านนะครับนะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่เนื้อทองแดงสภาพเขาเรียกผิวกลับเลยนะครับนะเห็นป่ะนี่ นี่เห็นไหม นี่นะครับเบอร์นี้เลยนะครับนะ หนึ่งพันบาทนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นรุ่นนะครับโชคเหนือเมฆลงยาสีน้ำเงินนะครับนะ อ่านี่เลยนะครับ รุ่นนี้นี่ไปอยู่ต่างประเทศเยอะมากนะครับนะเนี่ย เอฟ ซี ส่งไปอยู่ต่างประเทศเพียบเลยนะครับนะ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ ถัดมานะครับนะจะเป็นรุ่น โอ้โหอันนี้เป็นรุ่นอ่าปิดตาพังพการนะครับนะเป็นปิดตาพังพการเนื้อทองแดงนะครับนะ ทองแดงเขาจะมีสองผิวนะจะเป็นผิวทองแดงแบบนี้เลยกับผิวลุงนะนี่ นะครับ อ่านี่เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ รู้สึกว่าจะมีเนื้ออันปาก้าอยู่ด้วยนะครับทองแดงน่าจะเหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับอันปาก้าเหลืออีกสองเหรียญมั้งครับเนี่ย นวะหมดนะครับนะอ่านี่เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ถัดมาก็จะเป็นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับเนื้อฝาบาทนะครับ นี่เลยนะครับ ขออนุญาตแป๊บนะครับนะ อ่ะนี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ถ้าสนใจจะรับเลขนี้ก็แจ้งมาได้เลยนะครับห้าหกหกนะครับนะ นี่เลยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ ถัดมาเลยจะเป็นรุ่นนะครับมนพระการนะครับนะอ่า นี่เลยนะครับ รุ่นมนพระการเนื้อทองแดงมีเนื้อเดียวนะครับนะ นี่เลยนะครับ หาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับนะนี่เลยปีหกสี่นะครับนะ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะครับนะรุ่นนี้ไม่มีกล่องนะครับมีแต่ซีลพลาสติกมาให้นะครับนะ ถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นนะครับนะรุ่นเบสิกของเราเลยนะครับเนื้อผงนะ เป็นรุ่นพระสมเด็จสำเร็จศิลาแรงนะครับนะองค์นี้ออกเนื้อสีส้มเลยนะครับนะอ่ะ คู่ละ องค์ละแปดร้อยบาทคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะอ่ะนี่เลยนะครับเหลืออยู่ไม่กี่องค์เลยนะครับนะ นี่นะครับ ถัดมาเลยจะเป็นพระปิดตานะครับนะเป็นพระปิดตานะครับ ปลดหนี้นะครับนะนี่เป็นเนื้อแดงนะครับเนื้อไม้นะครับนะอ่ะ เนื้อสีขาวก็มีนะครับนะองค์ละแปดร้อยบาทนะครับคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะอ่ะ อีกคู่ก็จะเป็นนะครับนะ รุ่นดวงเศรษฐีนะครับนะมีทั้งมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับนะอ่ะนี่เลยนะครับ แจ้งมาได้นะครับนะจะเอาเนื้อสีไหนเอามีโค้ดไม่มีโค้ดนะครับนะอ่ะนี่เลยนะครับ สามารถสลับกันได้นะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับนะคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจะเป็นพระสมเด็จกับรุ่นดวงเศรษฐีนะครับนะหรืออ่า พระปิดตากับรุ่นดวงเศรษฐีก็ได้นะครับเป็นคู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะอ่ะ ถัดมาเลยนะครับจะเป็นรุ่นโชคเหนือเมฆเนื้อนวะนะครับนะอ่ะ นี่นะครับนี่ก็เหลืออย่างละประมาณสักสองเหรียญได้ไหมครับอันนี้ไม่ใช่กล่องของเขานะอ่าพื้นที่แคบผมก็เลยหยิบอ่าใส่กล่องนี้วางไว้ให้นะครับนะ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ นี่เลยนะครับเท่ากันนะครับนะอ่ากับเนื้อทองแดงนะครับ อ่ายังไง อี พี นี้นะครับผมนะ กราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับนะอ่าแล้วก็ ฝาก เอฟ ซี นะครับนะที่เอ่อยังไม่ได้กดไลค์นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะโมพระเครื่องกันด้วยนะครับนะอ่ายังไงกราบขอบพระคุณนะครับนะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมนะอ่ายังไง อี พี นี้ขาดตกบกพร่องประการใดนะครับกราบขออภัย เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ